ลืมว่าเคยตั้งใจจะเริ่มต้น เลื่อนความฝันไว้ก่อนเพราะยังไม่พร้อม ล้มเหลวทั้งๆที่มีโอกาสแต่ไม่ได้เตรียมตัวให้ดีพอ บางทีมันไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่เพราะเราไม่ได้วางแผนให้ชัดเจนตั้งแต่แรกต่างหาก วันนี้เราจะพาทุกคนมาเรียนรู้กับสูตรลับความสำเร็จกับการตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal และการวางแผนแบบ PDCA ถ้าใครใช้สูตรนี้รับรองได้ว่าคุณจะทำงานได้เป๊ะทำงานไม่มีพัง ไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ
Career Aspiration EP3.
หลักการตั้งเป้าหมายแบบ SMART เป็นแนวคิดที่ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกโดยจอร์จ ที โดแรนซึ่งตีพิมพ์ในบทความที่ชื่อว่า There are Smart Way to Write Management Goal and Objective ในปี 1981 ในนิตยสาร Management Review จุดประสงค์ดั้งเดิมของแนวคิดนี้คือเพื่อช่วยให้องค์กรหรือผู้บริหารสามารถตั้งเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชัดเจน และติดตามผลได้ เดิมทีแนวคิดนี้ถูกใช้ในภาคธุรกิจแต่ต่อมาก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในด้านการศึกษา การพัฒนาตัวเอง และการวางแผนชีวิต เรามาดูหลัก SMART Goal ทั้ง 5 อย่างดังนี้ครับ ปีนี้ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่านะครับผมต้องการสอบ TOEIC ให้ได้ 750 คะแนน เพื่อสมัครงานในองค์กรชั้นนำ โดยตั้งเป้าหมายให้สอดคล้องกับ SMART ดังนี้ S Specific เป้าหมายต้องเฉพาะเจาะจงชัดเจน ไม่กว้างจนเกินไป คือผมต้องการเก่งภาษาอังกฤษเพื่อที่จะได้ทำงานในองค์กรชั้นนำให้ได้ M Measurable เป้าหมายต้องสามารถวัดผลได้ ผมต้องสอบให้ได้คะแนน TOEIC ให้ได้ 750 คะแนน A Achievable เป้าหมายต้องสามารถทำได้จริง โดยผมต้องฝึกทำข้อสอบเก่าวันละ 1 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ R Relevant เป้าหมายต้องสอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ เพราะผมอยากทำงานในองค์กรชั้นนำ ผมจึงต้องเก่งภาษาอังกฤษ และตัวสุดท้ายครับ T Time Bound อันนี้สำคัญสุดเลยครับ คือเป้าหมายต้องมีกรอบระยะเวลาชัดเจน โดยผมตั้งเป้าหมายว่า ผมต้องสอบ TOEIC ให้ได้ 750 คะแนน ภายในระยะเวลา 6 เดือน นี่ก็เป็นตัวอย่างการตั้งเป้าหมายตามหลัก SMART Goal นะครับ ทุกคนลองไปตั้งเป้าหมายของตัวเองกันครับ มาดูหลักการวางแผนแบบ PDCA กันบ้างครับ หลัก PDCA เป็นวงจรการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ที่มีรากฐานมาจากวงการอุตสาหกรรมและคุณภาพการจัดการ โดยมีต้นกำเนิดจากดร.วอลเตอร์ ชิลฮาร์ตนักสถิติชาวอเมริกัน ผู้พัฒนาแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับการควบคุมคุณภาพ เขาได้เสนอวงจรนี้นะครับในปีคศ 1930 และต่อมาดร.เอ็ดเวิร์ด เดมมิงซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขาเองนะครับได้นำแนวคิดนี้ไปพัฒนาต่อแล้วก็เผยแพร่ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ โดยมีอีกชื่อหนึ่งว่าเรียกว่าวงจรเดมมิง PDCA นะครับมีแนวคิดที่ว่าการพัฒนาไม่ใช่เรื่องของโชคหรือพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการวางแผนทำตรวจสอบและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง วงจรนี้จึงแบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนหลักดังนี้ ตัวแรกครับ P Plan วางแผน ตั้งเป้าหมายวางแผนอย่างเป็นระบบว่าต้องทำอะไร ใช้วิธีไหน และตั้งเป้าหมายว่าจะวัดผลอย่างไร D Do ลงมือทำ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ ทดลองทำหรือทำจริงตามกระบวนการที่ตั้งเป้าหมายไว้ C check ตรวจสอบผล ตรวจสอบหรือประเมินผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำไป เปรียบเทียบกับแผนที่ตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้น และตัวสุดท้ายครับ A act ปรับปรุง ถ้าผลดีทำต่อ แต่ถ้าผลยังไม่ดีเราจะปรับปรุงแผน แล้วก็พัฒนาวนเป็น loop cycle ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ตัวอย่างการนำ PDCA มาใช้ต่อจากการตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal เมื่อสักครู่นะครับ คือผมต้องการที่จะสอบ TOEIC ให้ได้คะแนน 750 คะแนน เพื่อสมัครงานในองค์กรชั้นนำนะครับ ตัวแรกคือ P plan เนี่ยคือเราวางแผนว่าจะทำข้อสอบเก่าวันละ 1 ชั่วโมง 5 วันต่อสัปดาห์ D do อ่านหนังสือแล้วก็ทำข้อสอบตามแผนที่เราวางไว้ให้ได้นะครับ C check ทดลองทำข้อสอบจริง mock test เพื่อดูระดับคะแนนตอนนี้นะครับ แล้วก็ A ครับ act ถ้าคะแนนยังไม่ถึงเป้า 750 แล้วก็ปรับแผนโดยเน้นทำข้อสอบเก่าเพิ่มจับเวลาแบบจริง แล้วทำแบบนี้วนลูปซ้ำไปเรื่อยจนกว่าเราจะได้เก่งขึ้นจนได้คะแนนตามเป้า หลังจากนั้นเราจึงไปสมัครสอบในสนามจริงนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนกับหลักการตั้งเป้าหมายแบบ SMART Goal แล้วก็วงจร PDCA นะครับสองสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยช่วยวางแผนในการทำงาน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสำเร็จได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ เราต้องคิดก่อนทำนะครับดีกว่าแก้ตอนท้าย เพราะการวางแผนที่ดีช่วยลดความผิดพลาดและพาคุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ พบกับ Career Aspiration EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Career Aspiration Podcast.